ดราม่าจนได้ เจนนี่ รัชนก ขอพูดบ้าง ดราม่าชุดใส่ไปงานแต่งแก้มบุ๋มพีท เจนนี่ รัชนก โพสต์ขอบคุณพีท กันตพร หาญวานิช และแก้มบุ๋ม-ปรียาดา สิทธาไชย หลังส่งการ์ดชวนไปร่วมพิธีฉลองวิวาห์สุดอลังการที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้ พร้อมทั้งเผยภาพบรรยากาศให้ได้ชมกัน ร่วมเฟรมกับคนดังหลายคน ต่างคอมเมนต์ชมในความสวยกันสนั่นโซเชียลเลยล่ะค่ะ แต่งานนี้ก็เกิดการตั้งคำถามเมื่อมีคนโฟกัสชุดของสาวเจนนี่ที่สวมใส่ไปร่วมงาน ทำสาวเจนนี่นั้นรีบออกมาไลฟ์สดว่า "มันไม่ใช่สีขาวนะคะทุกคน มันเป็นสีเหลือบซิลเวอร์นะคะ มันจะออกสีบรอนซ์เบาๆนะคะ ถ้าเกิดมันสะท้อนแสงตรงธีมอยู่ค่ะ สีกรมมันยาวค่ะ ทุกคนแต่สีกรมมันสวยมาก แต่ชุดมันลากพื้น" ใดๆก็คือสวยนะคะชุดนี้ และบอกได้เลยค่ะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นก็ออร่าพุ่งสุดๆไปเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ